รูปทรงของกระจก MG นะครับ จะเป็นรูปทรงแบบนี้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถอดกระจก มองหลังของ MG นะครับ MG ZS นะครับตัวนี้ โดยส่วนมากแล้ว MG เนี่ยกระจกโดยส่วนใหญ่ของ MG น่าจะเป็นแบบเดียวกันหมด เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัวกระจกเป็นยังไงครับ รูปทรงของกระจก MG นะครับ จะเป็นรูปทรงแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เอามือจับไปที่ตัวกระจกเลยนะครับ แล้วก็ตบลงครับ ตบลงง่ายๆ ตบลงให้แนวของแรงเนี่ยกดลงไปที่ตัวกระจกนะครับ ไม่ใช่ตบลงให้แนวเลื่อนลงแบบนี้ตรงนี้มันจะหลุดนะครับเพราะฉะนั้นเราตบให้มันเป็นแนวลงไปครับ ครับ แล้วก็ออกแล้วครับ วิธีการถอดง่ายๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ ไปลองดูนะครับ สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ วิธีการเอาออกนะครับ ก็บิดไปบิดมาครับ แล้วก็เอาลง ขยับลง แน่นกว่าเดิมเนี่ย โอ้ยแน่นกว่าเดิม โอ้โห ถอย <laughs> แม่งเอาออกแบบไม่มีหลักการเลย จริงมันจะต้องมีหลักการการเอาออก
เอายังพี่นี่
ฮะ
เอายังครับ
ตบลง เอาง่ายๆ อ่ะถ่ายใหม่เด้อ มาเริ่มใหม่เดี๋ยวขออีกเทคนึงเอาใหม่ใหม่